กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางไปติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเด็กน้อย มากระซิบบอกเลขค่ะท่านผู้ชม3โตวเน้นๆค่ะ ตัวเลขสิเป็นตัวใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของอาจารย์จงเฮงอีกรอบหนึงค่ะท่านผู้ชมได้ยินมาว่าอาจารย์นี่เพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ฝันว่าจังใดคะ
โอ้ยฝันเห็นเด็กน้อย มันย่างมา มันว่ามันหนีมันหนีมันเอื้อน
ค่ะ
ไม่หยังล่ะบักหลาวะ อันสิเว้าอันนึงให้ฟังมันว่า มันก็ดึงแขนนางลงมันก็จิ้มใส่หู901มันว่า
901
แม่น901ว่าซั่น
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย มันว่า901บาดนี้ก็เลยว่าแม่นอยู่บอกหลาบ่ตัวบ่อย่าตัวแม่ใหญ่เด้อบอกเพิ่นไปละอายเพิ่นได้ว่า ซื้อเบิ่งโลดแม่ใหญ่ซื้อเบิ่งโลดมันว่า
ค่ะ
แม่นอยู่หรอกมันว่า
ค่ะ
มันว่า901เด้อมันว่า
เด็กน้อยใหญ่ส่ำใดค่ะอาจารย์
โอ้ยย่างพ่อเป็นนี่ล่ะเว้าพ่อมาเหยาะมาแยะ
ประมาณ2 ปีกว่าๆเนาะเว้าเป็นเนาะ
ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ2ปีกว่าๆเพิ่นก็เว้า
ประมาณ2 ปี 3ปีนี่เพิ่นเว้าก็บ่อันนี้ดอก
มาเหยาะมาแยะ ค่ะ เพิ่นก็บอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
บอกเลย
อืม
ถามเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่า901
ค่ะ
901บาดนี้เลขโตอัน มักในใจนี่ก็4546
4546
แม่นเลขส่วนโตนี่ล่ะให้เพิ่นซื้อเบิ่ง
ค่ะ
FC ให้เพิ่นซื้อลองเบิ่ง
ค่ะ
4546เด้อ
ที่เด็กน้อยมาบอกนี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย มันพากันเล่นอยู่
อืมเป็นผู้ชายเนาะ
แม่น
ค่ะ
บัดนี้เลขมักส่วนโตก็4546ให้เพิ่นซื้อเบิ่งให้ FC เพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดบ่มักก็ให้เพิ่นเบิ่งผ่านๆ
ผ่านเนาะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ่ได้ฝันยาวดอก ฝัน ซ้ำนี่ล่ะ ผู้ใดน้อเคาะหยังปึงๆเนาะ
ค่ะ อัน
ค่ะเพิ่นมาซิมใส่หูนี่เพิ่นบอกตัวใดก็
901 แม่น901
901 ค่ะ
มาท่านี้ก็เว้าขึ้นอีกอยู่หรอก901 903
901 903
ค่ะ
แม่นบัดทำคำสุดท้ายมันว่า903นำในเด้อ
ค่ะเพิ่นมากันจะคนเล็กน้อย
เล่นกันหลายคนอยู่ มีหมอผู้นั้นผู้เดียว สิมาหาบ้านเพิ่นว่ามันนี่สิเว้าหนึ่งให้ฟัง เพิ่นก็จับมือใหญ่ย่างไปเพิ่นก็นั่งลงเพิ่นก็บอก
เพิ่นเด่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบ่อาจารย์
แม่นเด็กน้อยนั่น แต่ว่าฝันเห็นมีเด็กน้อยสิมีหนึ่งบ่วะ
อืม
ค่ะแต่
ก็บ่แน่เลยค่ะ
แม่น
ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาบ่เล็กน้อย
ก็มันก็เด็กน้อยคล้ายๆว่ารู้แหน่บ่รู้แหน่จั่งซี้ล่ะ
อืม
ใส่เสื้อผ้า
แต่ว่าก็ลองเบิ่งเนาะก็นุ่งเสื้อผ้าธรรมดาเด็กน้อยมันเล่นกันนี่ล่ะ ก็บ่ได้แต่งตัวสวยงดงามหยังดอก
แต่ว่าบ่มีพ่อมีแม่มาอยู่นำแม่นบ่
บ่มันเล่นกันอยู่ก็ซุมพวกเด็กน้อยนี่ล่ะหนีพ่อแม่มาเล่นไปจั่งซี้นะ
อื ม เพิ่นเด่นอยู่ไสคะอาจารย์อยู่ริมทางหรือว่าอยู่หน้าบ้าน
เล่นอยู่ข้างทางนี่ล่ะร่มไม้ร่มหยังนี่ล่ะ
อ๋อเด่นอยู่ร่มไม้
แม่น
ค่ะ
เล็กน้อยผู้หญิงผู้ชายปนกันแม่นบ่
แม่นเทิงผู้หญิงผู้ชายบ่มีผู้ใหญ่ดอกมีแต่เด็กน้อยน้อยนี่ล่ะมันเล่นนำกัน
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นอาจารย์นี่เข้าไปหาเลยแม่นบ่คะ
แม่นเพิ่นก็เอิ้นว่ามานี่มานี่มันว่าแม่นหยังล่ะหลาว่า สิเว้าหนึ่งให้ฟังมันว่า เว้าอิหยังล่ะมันก็ซิมว่าซื้อเบิ่งแหน่เด้อ901บาดมันบอกไปอีก903นำแหน่มันว่า
ค่ะ
ก็เลยว่า
901แล้วก็903เพิ่นว่า
แม่นแต่ว่าเลขส่วนตัวอัน นี่มี45 46สองหลุมนี่ล่ะคันเพิ่นมัก
ที่เลขมากเนาะ
แม่น
ค่ะ
เลขส่วนตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเบิ่งหาเพิ่นมักหาเพิ่นไหลถูกใจก็ให้เพิ่นลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกจักคนอาจารย์
4546
ผู้เดียวนั่นล่ะเด็กน้อยนั่นม่วนมื้อนั้นมันก็เล่นตามประสามันอยู่
ผู้หนึ่งแล่นออกมาบอกเลขเล็กน้อย
ค่ะ
แม่น
ม่วนนั่นก็เล่นไปตามภาษา
แม่น
แบบว่าเล็กน้อยนี่บ่ได้สนใจกัน
บ่บ่บ่
ผู้หนึ่งออกมาเพิ่นก็บ่ได้นำออกมาแม่นบ่
บ่บ่บ่ก็เล่นมันก็ม่วนกันอยู่กับมัน มีหมอนั่นฉลาดกว่าหมู่ หมอผู้หนึ่งนั่นออกมา
ค่ะ
มัน บอกแล้วอาจารย์ว่าจั่งใดต่อคะ
มันแม่นอยู่บ่ล่ะหลาคันบ่แม่นอย่าเว้าอั่นบอกยายเด้ออยากอายเพิ่น อันแม่นอยู่ดอกซื้อโลดมันว่า ห่ามันเด็กน้อยให้โชคเนาะก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ วัน
มันก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด
ค่ะ เป็นจั่งใดอาจารย์ช้างคู่นั้นบ่มาเลยบ่คะ
วิกนี่บ่ปรากฏเห็นช้างเลย เห็นแต่เด็กน้อย
ค่ะ
เออ เห็นแต่เด็กน้อย
แต่ว่าถ้าฝันเห็นสร้างนี่ก็ว่ามันคักเนาะ
ก็แม่น
ตัวเลขค่ะ
แต่ว่าในคืนหนึ่งก็ฝันว่าจับกบคักแต่ใด
อืม
ฝันว่าได้กบมีแต่ตัวใหญ่ๆจังว่ามันสิเก้าหาอยู่บ่กบก็หลายเนาะเว้าหลายเพิ่นแฮ่งสิหลาย
ค่ะ
ค่ะก็บ่แน่เนาะเพราะว่าจับกบ
เออ ฝันว่าจับกบคูบเอาเต็มมือ โอ้ย ตัวใหญ่แฮ่งกบก็ได้ จังว่าฮ้าย
ฝันก่อนหรือฝันหลังจากเด็กน้อยบอกอาจารย์
อันตัวนี้ฝันก่อนอยู่อันบักจับกบนี่
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
กบมันง่อยตะปูดติเปียดอยู่ตัวนี้
ได้หลายบ่คะอาจารย์
ฮ้ายได้หลายเติบอยู่
แต่ว่าเท่าที่อาจารย์ฝันคือฝันรอบนั้นจับกบได้เต็มกระสอบเนาะอาจารย์เนาะตัวเลขก็เข้าแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น แม่นชุดนี้ก็ฝันว่าได้จับอีกฮ้ายตัวบักใหญ่ แต่ว่า โอ้ย 95เท่าแน่เนาะ จับกบ
ค่ะ
ค่ะ
95 97ไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ได้ไปไต่บ่คะอาจารย์
95 97เนาะ
แม่น
ค่ะ
นี่ล่ะ ในคันนี่ล่ะ
ค่ะ
95 97นี่ล่ะ ฝันบักคูบกบเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าได้ไป
นี่ล่ะ
หรือว่าสิแปลเป็นจับก็ได้เนาะจับ
ไต่เอาบ่
แม่นแม่นไปไต่กบนี่ล่ะ
เก็บค่ะ
ฝันว่าฝนตกแล้วไปออกจับกบจับเขียดเคยคือไปหานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วพ้อกบเฮ็ดนั่งเพอวือเพเวอยู่
โอ้มีแต่กบใหญ่
แม่น ไล่ก็ไล่แบบโอ้ยดีใจแรง
ตัวนี้ฝันก่อนเนาะ
ฝันก่อนตัวนี้
ค่ะ
ฝันว่าเด็กน้อยมาบอกนี่ได้จักมื้อล่ะคะอาจารย์
ว้ายฝันเมื่อคืนนี่แหล้วฝันก่อนสิแกล้งฝันแล้วก็หูเมื่อเลย
ค่ะ
พอดีลูกเข้าลูกไปกรีดยางก็เลยหูเมื่อเขามาเปิดไฟ
ค่ะ
ค่ะ
มอแต่นอนฝันแบบคักๆใครตัวจื่อไดนี่วะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีเท่านี้ล่ะขอฝากซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าอย่าลืม4546เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
95 97นี่ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางแนวความฝันกับอาจารย์จงเฮงหลายๆเนาะค่ะที่มาเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเด็กน้อยมากระซิบบอกเลขค่ะบัดนี้อาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกบค่ะ เพิ่นเลยตีแนวทางตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชม 901 903 นี่เลขเด็กน้อยกระซิบบอกค่ะ 9597 นี่เลขอาจารย์เพิ่นตีจากเพิ่นจับกบเนาะค่ะ เลขชอบส่วนตัวของเพิ่นก็4546ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของอาจารย์จงเฮงกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะ ถ้าไผยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้เฮ็ดคลิปดีๆ ได้ติดตามตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ